มีข่าวมาฝากนะครับจากทีมงาน Star Citizen เกี่ยวกับภารกิจแนว Horror และก็พื้นที่ที่เราสามารถจะไปเช่าได้นะฮะ ภารกิจแนว Horror นะครับ ภารกิจแนวสยองขวัญ จะเป็นภารกิจที่มีแนวแบบตำนานเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งจะอยู่ในเนื้อเรื่องเล่าของ Star Citizen ที่อัปเดตทุกสัปดาห์ ทีมงานได้กล่าวว่าพวกเขาได้รวบรวมเกี่ยวกับองค์ประกอบของตำนานต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องเล่าสยองขวัญจากนิยายไซไฟนิยายจักรวาลต่างๆ จากนั้นก็นำมาประยุกต์นะฮะเป็นเรื่องเล่าภายในเกม Star Citizen เช่นการหายไปอย่างลึกลับของยานอวกาศนะครับ แล้วก็มีการปรากฏตัวนะครับ ปรากฏขึ้นมาของยานปริศนาลึกลับนะฮะ ที่ในอดีตเคยหายไปแล้ว แล้วก็ปรากฏขึ้นมาใหม่ มีวิญญาณของลูกเรือนะครับที่ วนเวียนอยู่ในยานลำนั้นๆ แล้วก็ยังมีเรื่องของฆาตกรต่อเนื่องด้วยนะครับ เรื่องราวเหล่านี้นะครับจะเป็นตัวช่วยนำทางผู้เล่นนะฮะไปยังสถานที่ใหม่ๆ แล้วก็ยังมีสถานการณ์ใหม่ๆนะครับ เช่นถ้ำร้าง ซากยานปริศนาที่จะโผล่ขึ้นมาบางช่วงบางเวลานะครับ และในส่วนของสถานที่ใหม่ๆนะครับ ทีมงานก็ได้บอกว่า พื้นที่ของ Area 18 นะครับ บางพื้นที่เนี่ยจะมีการปรับปรุงใหม่นะฮะ จะมีแม่น้ำ มี เมลเทนนะครับ มีภูเขา มีถ้ำนะฮะ พื้นที่ที่ผู้เล่นสามารถเช่าได้นะครับ หรือเป็นเจ้าของได้นั้น ในช่วงแรกๆนะครับ จะเน้นไปที่ห้องและก็พื้นที่ต่างๆในสถานีอวกาศ แล้วก็ในบังเกอร์ใต้ดินนะครับ จากนั้นจึงจะขยายพื้นที่ที่สามารถครอบครองได้ขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึงระดับตึกในเมืองใหญ่ๆนะครับ เช่น ออฟฟิศ ใน Ionos Tower นะครับ ที่ Area 18 ส่วนเงื่อนไขในการเช่าพื้นที่นะครับ ก็จะมีหลากหลายแบบนะครับ เช่น ใช้แค่เงินซื้อนะครับ หรือว่าใช้ความสัมพันธ์ แล้วก็ยังจะมีแบบที่ พิเศษหน่อยนะครับ ก็จะต้องจำเป็นจะต้องใช้ระดับพลเมืองนะครับ ซึ่งเราสามารถทำการเพิ่มระดับ Citizenship หรือระดับพลเมืองนะครับ ได้จากภารกิจของ UEE แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้เรื่องการ เช่าพื้นที่เนี่ย มันยังอีกยาวไกลนะครับ ยังอีกยาวนานเลยนะฮะ ต้องลองติดตามนะครับ หากท่านใดนะครับยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกมของ Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand นะครับ หรือว่าจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ